เอาละฮะกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านได้เลยนะครับ อยู่ผมนาย ZILLABEAM กันแล้วนะฮะเรานี่อยู่เกม Summoner War Sky Arena เองนะครับแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวน้องอิชาเบลหรือว่าน้องเอสซาซินมืดนั่นเองนะครับเป็นตัวที่ เรียกว่า <laughs> เป็นตัวที่ผมนั้นชอบและหลงรักน้องมากๆเลยนะครับ หลังจากที่คอร์สนี้มันมาแล้วก็ผมก็เลยซื้อคอร์สนี้แล้วก็เป็นตัวอวย ตัวหนึ่งของผมไปเลยนะฮะผมนะแล้วก็ผมมารีวิวน้องให้ฟังกันนะครับ จริงๆน้องไม่ได้แค่ คือจริงๆน้องก็ ไม่ได้ผมอวย เพราะว่าโซอย่างเดียวนะ ผมอวยเพราะว่าน้องมันแบบ damage มันเล่นง่าย แล้วก็เล่นใน Guild War ได้ด้วย PVE ก็ได้นิดนึง แล้วก็RTA แน่นอนมันอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วมันจะเก่งในลีก 20 ดาว หรือว่าลีก 4 ดาวนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัว damage ที่ไม่น้อยหน้าตัวอื่นเลยนะครับ ตัวที่เล่นง่ายมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ rune ก็แบบ rune นั้นก็ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้ใส่วิวนะไม่ได้ใส่วิวเพราะว่าเน้นแรง เน้นเร็ว เน้น cri นะฮะเร็วอะไร เอ้ย เร็วอะไรวะ77เอง <laughs> คือแบบ ก็จริงๆแล้วเป็นตัวที่ผมนั้นก็ไม่ได้ใช้บ่อยอะไรมากนะครับ แต่ว่ามารีวิวให้ ทุกคนดูนะครับ ว่าตัวนี้มันเล่นยังไง ว่าได้แบบว่าถ้าเปิดแสงมืดมาแล้วก็ได้น้องมานะครับ ไอตัวนี้ผมจำไม่ น่าจะรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้แจกตัวแจกหรือเปล่า น่าจะแจกมั้ง <laughs> มันก็ไม่ได้แรอะไรมาก แต่ว่าก็โอเคอยู่นะครับ ก็ เป็นตัวที่บุก Guild War ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็มา เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับว่าตัวนี้ท่านเอาไป ใช้ rune ยังไงได้บ้าง เป็นแนวทาง rune ยังไงได้บ้าง แล้วก็เอาไปลงอะไรได้บ้างนะครับ มา ก็ rune ที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือ rune EX นะฮะ ซึ่ง ใน ID ตอนนี้เนี่ยผมโพ rune EX ไปให้ตัวอื่นอยู่นะครับ ก็เลยแบบว่านี่ขนาดตัวอวยนะ <laughs> ก็เลยบอกว่าไม่ได้เอามาใส่ให้ตัวนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็น rune cri dam ไปแทนนะครับ ก็คือเน้น cri dam เยอะๆ แล้วก็เน้น cri rate เยอะๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ต้องเน้นอะไรมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่า skill 2ของน้องเนี่ยก็คือแบบเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มอัตรา cri rate ให้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยแบบว่าไม่ต้องเน้น cri rate อะไรมาก แต่ว่า เน้นไว้ก็ดีนะครับ มันเอาไว้ combo กับ skill 3เนอะ skill 3มีไว้ทำมี skill 3เก่งยังไงก็คือสร้างความเสียหายแก่ศัตรูหากศัตรูตายจะโจมตีได้ครั้งนะครับ ก็คือ 3 เสร็จ จะแบบ3 3ก่อนก็ได้ 3 ก่อนตีเสร็จอ่ะ3ก่อนแล้วก็2 2เอ้ยเดี๋ยวเอาไปนะ3เสร็จแล้วก็กลับมา2 2แล้วก็ buff ดาบ buff อัตรา cri แล้วก็ skill 1ต่อนั่นเองนะครับประมาณนี้มันจะเล่นได้หลายรอบนะฮะซึ่งถ้าคุณมี EX combo กับน้องก็ได้นะครับเป็นตัว เป็นตัวป่วนที่โคตรดีแล้วก็เป็นตัวที่ตีแรงมากๆเลยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งตัวทางเลือกเนาะสำหรับคนที่บ้านกลางๆแต่ว่าผมไม่แนะนำให้กับผู้เล่นใหม่นะครับเป็นตัวที่ ผมมองว่าเป็นตัวทางเลือกนะครับเป็นตัวที่ เอาไว้ลงคอนเทนต์ guild war อะไรพวกนี้มากกว่าเพราะว่าน้องนั้นก็ไม่ได้เก่ง PVE อะไรบ้างเนาะเพราะว่าตัวมันเอาไว้ตีกับคนมากเอาไว้ตีกับคนมากกว่านะครับ ประมาณนี้ครับก็ อีก rune หนึ่งที่ผมแนะนำก็คือ rune Swift ก็คือเน้นไวไปเลยเน้นเปิดแบบเน้นขัดนะครับก็คือ เปิดมาปุ๊บ skill 2 skill 3ปุ่ม <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับเอาไว้เน้นขัดใน guild war ก็ได้นะครับแล้วก็อีก rune หนึ่งก็คือ rune กิแดมหรือไม่ก็ rune ATK ไปเลย rune พิฆาตนะครับ rune ATK เนาะประมาณนี้แล้วก็ rune กีแดม กีแดมหรือว่า rune โทสะนะฮะประมาณนี้นะครับส่วนความสวยงามของน้องก็คือ10เต็มฮะ <laughs> วันนี้ artifact ไม่ต้องอะไรมากนะครับ artifact ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็เอาไปลงมาเดี๋ยวผมลองเอาไปลง guild war กันนะฮะเดี๋ยวลองหาบ้านดูก่อน guild war ลืม <laughs> ผมตีหมดเลยด้วยไม่นะ ไม่นะจะเอาไปตี RTA ก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ rune ด้วย จะรีวิวยังไงดีล่ะ จะอ่ะมาเดี๋ยวผมลองเอาไป test damage ในไฟมอนก็ได้นะครับวิธีการเล่นเนาะ มาทางขึ้นโอเคผม กำลังปั้นไรเจลหรือว่าน้อง เจ้านี่อยู่นะครับ เจ้า ชื่ออะไรนะ <laughs> ชื่อมันชื่ออะไรนะมันชื่อลิสลิสไอ้บ้าลืมชื่อลิสน้ำนะครับเอาไว้แก้ลุงโพไซดอนนั่นเองนะครับส่วนด้านน้ำผมทำเสร็จแล้วนะเลือกออกมา แล้วก็ได้น้องใหม่มาด้วยนะครับก็คือน้องมังกรนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปจะรีวิวทยอยรีวิวไปทีละตัวนั่นเองนะครับ โอเคแล้ว Assassin Merge อยู่ไหนเนี้ย Assassin Merge Assassin Merge อ้าวอันนี้นี่ อ่ะเอานี้นะครับเอาคาคิออกแล้วกัน นี่แต่ว่า มันเป็นโดยที่ใครจะทำมาเป็นโดยแบบว่าถ้าใคร เอามาเคลียร์ไฟมอนก็ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า น้องมันไม่มี skill หมู่อ่ะก็เลยแบบว่าเล่นยากหน่อยนะครับก็คือน้องต้องหวังพึ่ง EX เนาะมันต้องแค่แบบใช้ turn เยอะไปหน่อยนะครับลองแล้วนะแบบไม่ work จริงๆอ่ะ มา skill 2ฟึบ อ่ะเนี่ย buff ดาบ buff cri นะครับแล้วก็ skill 3ปั๊บ เสร็จแล้วก็ skill 1ต่อฟึบนี่ประมาณนี้นะครับมันจะเล่นประมาณนี้เนาะ มันจะเร่ง damage ได้เร็วมากเลยนะครับเนี่ย ก็ ulti ได้ครั้งละประมาณนี้นะครับแล้วก็ปึ๊บ เนี่ยแล้วก็ตีไปปั๊บประมาณนี้เนี่ยครับมันก็จะแถม skill 1มันแบบว่าเกาะแตกไปด้วยนะ เอาไปลง RTA ก็ได้นะครับประมาณนี้ นะแล้วก็ชึบประมาณนี้นะฮะ ก็เอ็กต่อแล้วก็ปั๊บนี่ <laughs> นี่แหละฮะประเด็นนี่แหละ คือแบบว่าถ้าลองปล่อย auto นะมันจะแบบไม่ค่อยไหวนะครับบางครั้งก็ไม่ค่อยไหวมันไม่ลื่นมัน ไม่ลื่นเท่าคาคิหรือว่า ไอ้เจ้าลาพีสนามนั่นเองครับมันไม่ลื่นเท่าเนาะ ประมาณนี้นะฮะ เจ็บเจ็บ ก็แฉบ <laughs> ประมาณนี้นะประมาณนี้ ก็แบบ ปุ๊บเห็นไหมมันจะ skill 3รัวๆเลยเนาะ <laughs> มันจะ skill 3รัวรัวมากคือแบบถ้ายิ่ง skill เต็มอ่ะมันจะแบบ มันจะยิ่งใช้ได้เยอะนะครับมา ประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัว Assassin มืดนะครับเป็นตัวที่ผมมองว่าน่าสนใจมากสำหรับผู้เล่น บ้านกลางๆแล้วนะครับผู้เล่นแบบว่ามีตัวทางเลือกในการลงซีควอลกิวอลนะครับประมาณนี้นะครับเป็นตัวทางเลือกตัวดึงนะครับในการปั้นตัวนี้นะฮะโอเคมาเดี๋ยว ผมจะลอง ฟูรูนแล้วก็ลองเอาไปใช้ใน RTA สักตาดูแล้วกันนะครับดู ว่าน้องจะโอเคไหมนะครับมาเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมนั้นใส่รูนอะไรใน RTA แล้วก็ ไป เล่นใน RTA ล็อกตาหนึ่งนะครับโอเคไป มา จึบจับ ตัดตันไป จากนั้น ผู้การ จึ๊บจึ๊บโอเคจากนั้น skill 2ชึบ ก็ skill 3ใส่ออ ปั๊บปั๊บ แน่นๆเลยพี่น้อง <laughs> แน่นๆเลยพี่น้อง skill 1ปั๊บโอเค วางได้แล้ว ไม่เป็นไรครับผมไอ้นี้ได้ เห็นหรือเปล่า อุ้ย มาต้องหลับอะชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่นะ ไม่นะ บายบาย ว่าแล้วมันต้องเกิดเอ้ยเอาอะมันไม่ตีเส้นมืดว่ะแต่ว่ามันก็เข้าเธอในนี่อยู่ดีนะอ๋อไม่มาก็ชนอยู่ดี จึ๊บ โอเคไม่เป็นไรยังเหลือโพไซดอนอยู่นะ โอ้โหแล้วตันหมด ลูลู ลูลูผมอยากจะแบบอะไรวะเนี่ยลูลูผมเลส100เว้ย ลูลูกูเลส100เว้ย พูดจริงนะลูลูหนูเลส100ลูก น้องเลส100ลูก น้องโดนธาตุไฟปั่นอย่างนี้แล้วสตันด้วยไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ลูลู จึบ โอ้ยยากยากเลยอะ อะไรวะ ก็เซ็งเลยอะวันนี้แบบเจอข้ามธาตุเจอแบบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วแบบตอนเล่นปกติไม่ค่อยเจออย่างงี้นะแต่ว่าพอไปเล่นแบบ พออัดคลิปเท่านั้นแหละ อยากให้กูหน้าแตกยับยับเลยนะ ว่าละ เนี่ยแบบ จริงๆก็ในใจคือแบบว่าไม่ได้จะมารีวิว Assassin นะมารีวิวความระทมของ RTA นะ <laughs> มันอย่างที่บอกเนี่ยมันใช้ยากอยู่นะ กับ Assassin มืดนะครับหาเกมหมอๆกับมันไม่ค่อยได้เลยเอาจริง เพราะว่ามันเป็นแบบ ตัว one two hit ไง ก็แบบเล่นยากมาก จะต่อดีไหม <laughs> เริ่มเครียดแล้วอ่ะเริ่มเครียดแล้ว เอามาอีกตาหนึ่งเพื่อจะได้แบบ Assassin มืดจะได้เฉยแสงสายแสงไง จริงๆตานี้ก็ไม่ควรจะเอาโพไซดอนมาด้วยแหละอ๋อน่าจะเป็นกิกะมาแทนนะ เฮ้ย YouTube เจอยูทูบเบอร์เนี่ย YouTube อะไรไกลเลยอ่ะเอาลงไปก่อนมาแต่ไม่ห้าวกดนกแก้วแล้วเอ้ย เอาวะ ผมว่าเราได้เลิกแล้วอ่ะ แวม ได้เลิกอีกแล้วแหละ <laughs> คนดูบอกได้เลิกอีกแล้วแหละ แต่ดู เสร็จอะไรต่อฮะ ว่าต้องเป็นตัวศาสตร์แน่ๆแหละ เอ้ย ผมว่ารู้ๆเอ้ยผมว่า Assassin มืดไม่ได้เล่นอีกแล้วอ่ะ <laughs> เชื่ออะไรแบบเนี้ย ต้าก็โอเค ต้าน้ำ ครับ ต้าน้ำกับไอ้นี่วูฟก็ได้ จริงวูฟดีมากเลยด้วย วูฟก็ได้ แต่งั้นอีกตัวหนึ่งจะเป็นธาตุอ๋อตัวธาตุน้ำ ต้องแบนแม่งอ่ะวันใบได้ ขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยมันรู้ทันว่ะ นี่นะ จังหวะเดียวอ่ะมันจังหวะเดียวจริงๆจังหวะที่แวมสวนนกแก้วไฟอ่ะ มันต้องมาแล้วจังหวะนั้นอ่ะมันต้องมาสักตาแล้วแหละจังหวะนั้นอ่ะ แวมจะบอกว่าแวมผมนั้นใส่3โต้ นะฮะเรามาดูพลัง3โต้นี้กัน มาเปล่า จึ๊บ <laughs> อะไรวะเนี่ย ตันไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็3มา เจ็บเจ็บเจ็บ แล้วก็ตันแวมได้ เจ็บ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  ตามคาด <laughs> ตามคาดจริงๆแล้วก็1หลับ ถ้าหลับไอ้นี่ได้ผมจะโกรธมาก ฆ่าดิกะก่อน ไปนะ เอ้ยเอาว่ะอารมณ์มันรักว่ะ อารมณ์มันมาแล้วอะ รับไม่โอเคสวย มาสองจุ๊บจุ๊บจุ๊บตันสองสวย เอาแล้วมันมาแล้วจังหวะนี้ อย่าที่อารี มาแล้ว เฮ้ยสวยโอเคกลับมาได้แล้วฮะกลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้ว ปันโอเค เออ เลิกกันไหม เราหยุดพอแค่นี้ได้ไหม ไอ้บ้าเอ้ย เราหยุดแค่นี้ได้ไหม เรายังหาเกมหมวกกับ Assassin มืดไม่ได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วกันเอา เรามาแฉความระทม <laughs> ของ Assassin มืด โอ้ยบ้าจริงโอเคแล้วตกAssassin มืด Assassin มืดก็ผมจะบอกว่าเกมที่มันเล่นได้นะครับก็คือแบบว่าหนึ่งเลยต้องมีแบบว่า เอาเล่นทีมบุกก็ได้นะครับอย่างเช่นไปกับนกแก้วหรือว่าตัวรีสปีดอย่างเช่น จินน้ำหรือไม่ก็ เจ้า เมแกนนะครับเมแกนหรือว่าเจ้าแม่มดน้ำนะครับแม่มดน้ำนี่คือตัว3ดาวนะครับที่คือแบบว่าเป็น ผมให้ชื่อว่าเป็นจินน้ำร่างแรกนะครับเพราะว่ามันเร่งเกตได้บัฟดาบก็ได้นะครับแล้วนั่นแหละเป็นตัวที่แบบว่า ทีมศาสตร์ยุคแรกเขาใช้กันแต่ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะเป็นตัวที่เก่งมากอยู่นะครับผมว่าจะปั้นมาเล่นด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วทีมศาสตร์เนี่ยก็คือแบบผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบไม่ได้ชอบไม่ได้มีตัว ศาสตร์ให้ทุกคนดูนะครับ ผมมีนกแก้วก็ดีเท่าไหร่แล้ว <laughs> ผมมีนกแก้ว speed สูงขนาดนั้นก็ดีเท่าไหร่แล้วไอ้บ้า โอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเดี๋ยวผมมีสกอร์ มีสกอร์นิดนึงแต่ว่ามัน แค่กี่ใบเองวะมัน ประมาณนี้ เดี๋ยวประมาณนี้ มานี้นะครับมา เอาไปกันชึบ มาป่ะโอเคครับผมไม่มีกะ หาหน่อย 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 ไม่นะ ใส่สองใบหนึ่งพาเฮ้ยเอาวะหนึ่งพาตามสั่ง5ดาวต้องมาแน่นอน ชึบอันดีนไปดิ อีกใบหนึ่งแบบมันต้องผ่าแล้วก็5ดาวอ่ะ มันไม่มาเลย ไอ้บ้าแต่ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะคลิป ที่แล้วก็คือแบบว่าผมรีวิวเสร็จใช่ไหมแล้วก็ผมเปิดสกอร์ไว้ใช่ป่ะแล้วแบบ เปิดมโนไปไม่ได้ใช่ป่ะ week ที่แล้วอะแล้วก็พอถัดมาอีก 2-3 วันก็คือ week ถัดมาก็คือแบบ week มังกรอะไรมาใช่ป่ะเนี่ย เปิดได้50มโน อะไรวะเนี่ยงง แบบ หรือว่ามันอาจจะแบบว่าเกินถึงโควต้าแล้วมันจะได้ ว่าเอ๋ยโอเคฮะท่านผู้ชมฮะก็วันนี้จบไปสำหรับเจ้า Assassin มืดหรือว่าตัว main ของผมแน่ๆครับถึงจะ มันอาจจะใช้ยากหน่อยนะครับใน RTA ถึงแบบใช้ยากถึง แบบเอาจริงๆไปเล่นคาคิดีกว่า <laughs> ไปเล่นคาคิตัว damage ตัวอื่นดีกว่านะครับมันก็ยังเล่นยากๆอยู่นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว อิชาเบลหรือว่าน้อง Assassin มืดนะฮะก็โอเคครับก็จากกันไว้ใน จากกันไปโดยที่แบบว่าทิ้ง ความเหี้ยมของ RTA ไปแล้วกันนะครับผมโอเคครับจบคลิปกันเพียงเท่านี้โอเคฮะบ๊ายบาย